อ่ะอัปเดตผลงานละครหน่อยเพชรตอนนี้
ครับตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่สองเรื่องนะครับ แล้วก็รอ on air อีกเรื่องหนึ่งเฮฮาเมนาวีกับ ดาวหลงฟ้าภูผาสีเงิน แล้วก็แก้วคมพันธ์ที่เปิดใหม่เล่นกับแพทณปภาพี่แพทณปภาครับ
เป็นไงบ้างเรื่องนี้แบบได้ประกบพี่แพทเลย
อะไรนะครับไม่ได้ยินเลย
เรื่องนี้ได้ประกบกับพี่แพทเป็นไงบ้าง
ก็ เป็นการเจอครั้งแรกกับพี่แพทณปภานะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ด้วยส่วนตัวแล้วชอบเขาอยู่แล้วเขาเป็นคนที่ เป็นเป็นพี่สาวที่มีความกตัญญูมากต่อคุณพ่อคุณแม่เหมือนกับเราเลย เราก็เลยแบบมีความชื่นชอบโดยตรงกับตัวนิสัยของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ได้มาร่วมงานกันเนี่ย เรารู้สึกประทับใจแล้วก็แล้วก็เล่นเก่งด้วย แล้วทำให้เราแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆในการการแสดง
ได้ข่าวว่าเข้าขากันเลยกับพี่แพท
ก็ ด้วยความนิสัยคล้าย ๆ กันเอ่อมีความขี้เล่นอย่างเงี้ยก็สามารถเล่นได้ด้วยกันแล้วก็ขาด้วยกัน
กลัวไหมว่าจะเป็นข่าวว่าพี่แพทว่าเออนายชอบกับแพท
โอ้ยไม่กล้ายุ่งนะครับผมไม่กล้าไม่กล้าเป็นข่าวเลยครับ แค่ลงรูปไอจีโหกระแสแบบ
แรง
ติ่งแบบก็ตามมาโนแพทโนแพทก็ตามมาเราก็แบบเออลงมาเบาก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่
พ่อ
ครับก็วันเกิดพ่อก็เป็นอ่ามีงานพอดีงานงานเกี่ยวกับพระด้วย การไหว้พระก็ถือว่าเป็นวันดีเมื่อ สิบเก้า มีนาคมนี้ก็ก็อ่าอวยพรแล้วก็เซอร์ไพรส์วันวันเกิด ก็คือเอาเค้กไปเป่าให้ที่งานเลย
ซื้ออะไรให้
ของขวัญชิ้นพิเศษมีไหมเพชร
เออก็มีครับก็มีซื้อให้เรียบร้อยแล้ว ก็ส่วนมากจะเป็นพวกเกี่ยวกับอ่าสร้อยสร้อยคอที่แกชอบอะไรเงี้ย ใช่
บ้านซื้อรถอะไรของใหญ่ๆเป็นของขวัญ
เออพักก่อนครับก็ซื้อมาแล้ว ซื้อทั้งบ้านซื้อทั้งรถแล้วแค่นี้ก็นี่เต็มหัวแล้วครับผม แต่ก็โอเคครับก็อาจจะมี plan อาจจะซื้ออะไรก็เดี๋ยวก็ดูอนาคตอีกทีหนึ่ง
ส่วนแผนบวชล่ะคะ เห็นว่าจะมีแผนบวชตอนนี้ยังโอเคอยู่
เออบวชเนี่ยเราต้องรอรอรอคิวละครก่อน เพราะว่าเนี่ยคิวละครก็ตอนนี้ก็ปีนี้ก็สองเรื่องแล้ว รอคิวว่าอาจจะปีหน้าอีกปีหนึ่งเพราะว่าเคลียร์คิวไว้เรียบร้อยก่อน ก็อยากจะบวชเหมือนกัน เพราะว่านี้อายุก็ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแล้วก็อยากจะบวชให้คุณพ่อคุณแม่เหมือนกันครับ
คิดว่าอยากบวชกี่วันคะ
เออมันกำหนดไม่ได้ครับ ว่าเราอยากบวชกี่วัน
ตั้งใจไว้ว่าจะบวชที่ไหนในกรุงเทพ
เออ
ต่างจังหวัดเพชร
ตั้งใจครับตั้งใจถ้าเรามีคิวว่างเนี่ยเราตั้งใจบวชแน่นอน
จะเป็นกลางปีหรือว่าปลายปีครับพี่เพชร
เออน่าจะปลายปีปลายปีแต่ปีไหนไม่รู้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็เคลียร์เคลียร์เรื่องงานเรื่องละครเรียบร้อยก่อน เพราะว่าคิวละครเยอะมาก ใช่
มีข่าวว่าพี่โอ๊ปอะค่ะเอารูปเราไปฝากฝังไว้ในเพจนางงาม เรารู้เรื่องนี้บ้างหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เอารูปเราไปฝากฝังไว้ในเพจนางงามค่ะ เรารู้บ้างไหม
ฝากฝังในอะไรนะครับ
ในเพจนางงาม
ในเพจนางงามอ๋อเหรอครับอ่ะอันนี้ไม่รู้เรื่องเลย
แบบเหมือนเวลาเราไปไปงานหรือว่ามีละครอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเอาไปโพสต์ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับอันนี้อันนี้ในส่วนในส่วนของอ่าผู้จัดการก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาโพสต์อะไรเพราะว่าเราไม่ได้ตามเราไม่ได้ดูเราไม่ได้เล่นเฟซ เราไม่เราเล่นแต่อินสตาแกรมนะครับอันนี้
แล้วก็มีแบบเก้งกวางเลยก็มาโพสต์แล้วก็มาเมนว่าแบบแซบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋ออันนั้นคือมันเป็นมันเป็นอีกทางหนึ่งของอ่าผู้จัดการอยู่แล้วพี่อุ๊บอยู่แล้วที่เขาอ่าเสนอมันกับอ่าโปรโมทในตัวเราด้วยนะครับส่วนนั้นแต่เราเราไม่รู้เพราะว่าเราก็ทำงานของเราไป
อย่างนี้มีนางงามหรือมีอะไร เมนส่วนตัวหาเราไหมคะใน
มาไม่ครับไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเฟซไง ใช่
ส่วนในไอจีมีไหม
ไอจีไม่มีไอจีไม่มีมีแต่แฟนคลับ ใช่
ส่วนเราเนี่ยก็เป็นหัวใจเก้งกวางอะไรอย่างเงี้ยมีแบบเมนแบบอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยไหมของเก้งกวางอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อไม่ไม่ไม่แน่นอน
อย่างพี่อุ๊บเองไม่ได้มีการบอกใช่ไหมคะเอารูปเราแบบเราไปโพสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่ครับอันนั้นคือมันคือหน้าที่ของเขาอยู่แล้วที่เขาต้องโพสต์แล้วแต่เขา ไม่ได้ซีเรียสครับ
จะมีกลับไปถามพี่อุ๊บไหมคะ
อะ
จะมีกลับไปถามพี่อุ๊บไหม
กลับไปถาม
อะไรนะครับ
จะมีกลับไปถามพี่อุ๊บไหมว่าเอาเอารูปผมไป
อ๋อคงไม่ถามหรอกมันคือคือในในส่วนนั้นก็คือส่วนของงานของแกอยู่แล้วเราก็ไม่ถามไม่ละไม่ละลาบละล้วงอยู่แล้ว